ลากหัวยังไงพี่วิวแฟนชื่ออะไรชื่อแก้มครับผมเวลาแข่งกดดันไหมไม่ครับผม แก้มครับที่แบบว่า ที่แบบว่าหน้าอ้วนๆน่ะอย่างเงี้ย <laughs> พี่คาตานะร่างเกมหน่อยไม่ไหวนะฮะ เคยเห็นหน้าอ้วนไหมคนหน้าอ้วนนั่นเนี่ยแล้วผมถ่ายรูปให้ดู พี่วิวต้องชนะเดมูอยู่แล้ว พี่วิวอะไรเล่นในคอมหน่อยนี่เพิ่มสอน เฮ้ยปุ่มค้าง เล่นในคอมใช่ไหมเล่นในคอมเปล่า เล่นในมือถือนะฮะ ทำไมนิโมโปลีพี่โหดจัง หูฟังกี่บาทไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้อะน่าจะหลายพันอยู่นะ ใช้แอปอะไร stream โอ บี เอส นะฮะ เอ ดับเบิลยู Show จังหวะนี้ได้เลยน้องชาย สนใจรับเด็กข้างไข่ไหมโปรลีพี่ปรับปุ่มแบบไหนก็แบบนี้แหละเนี่ยตามอย่างนี้เลย พิวกับพี่ปุ๊กใครเก่งกว่ากันไม่รู้นะฮะ เมื่อไหร่พี่จะทำคลิปถ่ายมึงอ่ะอุ้ยยังไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่รู้จะถ่ายยังไงอ่ะ ถ่ายมาเดี๋ยวคนเห็นแล้วคนร้องอีกร้องผมโปอีก ถ้าเราแข่ง Free Fire จะมีมือถือของเกน่าให้ใช่ไหมครับใช่แล้ว ใช้ iPhone หก Steam เหรออันนี้ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ครับพี่อยู่กับ อี พี นั้นอย่างนานแล้ว ไม่ต้องถ่ายพี่เดี๋ยวแม่แม่หัว ตาเพื่อนเอาครับ เข้าโรงงานไปตัวแล้ว พี่วิวพี่ปุ๊กเป็นสตรีมหรอน่าจะไม่ครับผมมันจะแบบพักผ่อนมั้ง สู้ๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนนะฮะฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับระบบแชร์นะฮะฝั่งซ้ายมือนะทุกคน ไม่ตก นี่มันยืนเล็งตั้งนานนะ สวยสวัสดีแอดมินสวัสดีนะครับกูกายบู สวัสดีคนดูที่อยู่ด้วยสวัสดีทุกคนเลยนะครับขอบคุณของฝันด้วยนะครับ ถูกใจ ไฮไลท์ เอ ดับเบิลยู ทำอะไรทำไมทำไม ทำคลิปแกล้งแฟนหน่อยเว้ยทำไม่เป็นอ่ะผมเป็นคนแกล้งใครไม่เป็นนะ ชอบปั่นมากกว่า stream กี่ stream ถึงกี่โมงครับก็เดี๋ยวน่าจะสักพักแหละเดี๋ยวก็ลงแล้ว ถึงกี่ทุ่มแล้ว ห้าทุ่มแล้วเอาใหม่ที่หน้าครับผม ที่ไฮไลท์กี่ล้านวิวกี่ล้านแล้วไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เข้าห้อง เข้าห้องทัน test ส่วนตัวได้ไหม ไม่รับ test ส่วนตัวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูนั่งยิงลุกนั่งยิงหน่อยทำไม่เป็นน่ะ พี่ถ่ายสเต็ปนิ้วหน่อย <laughs> นี่อย่างเอาเกินใช้นิ้วอะไรกดไอวอชนิ้วชี้ครับผม เกินไปหมดจังพี่พี่วิวจะออกกับบูไหมไม่ได้ออกครับผม น้องๆเจอกระสุนสไนเก็บให้พี่ด้วยนะ พวก กลุ่มซ่องจำแอปเปิลลกอยู่ ปืนอยู่นั่นนี่ พี่วิวครับจบเกมนี้จะสร้างกลุ่มใหม่ไหมครับสร้างครับผมย้ายทีมหรอไม่ได้ย้ายครับ พี่วิวเล่นเกมแล้วหัวร้อนไหมครับไม่ครับผมอย่าหัวร้อนครับหัวร้อนแล้วจะแบบไม่หนุกครับผมปล่อยวางครับผม เฮ้ยงงว่ะ ไม่เล่นดีดี ว่าข้างบนแม่งยิงนัวเลยอะใช่ผมปะ ให้มันลองยิงกันนัวเลยบนแถวพีกอะ ต้องมีตรงไหนยิงกันนัวผมบอกเลย พี่วิวเปิดจอแบ่งอยู่ไหมไม่ไม่รู้ว่ามันไม่มีให้เปิดอะ iPhone สิบเอ็ด Pro Max อะไม่รู้ว่าเปิดตรงไหนอะผมไม่เห็นอะ ไม่รู้นะวะ ตรงตั้งค่าไงไม่มีนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดู มันให้มีให้เปิดจอแบ่งอะ เฮ้ยไม่มีว่ะเฮ้ยคนอยู่ข้างบนเหรอวะ พี่ไปดัก stream พวกซีจีหน่อยแล้วด่าเขาทำไมเรา เอาปกตินะพี่ อ่านแชทใน YouTube ด้วย ถ้าอยากให้อ่านแชทต้องมาอ่านที่นีโม่นะครับใน YouTube ไม่อ่านนะ